ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผม Koh Boy ตามเคย แปลงคลิก 125 นะครับ เป็นใช้เบ้ากุญแจของ PCX 2021 ดูจากรีโมทนะฮะ ทุกฟังก์ชันใช้งานได้เหมือนเดิมทั้งหมดนี่ฮะเป็นคลิกตัวเก่า ตัวเก่าครับผม การใช้งานก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยรีโมทอยู่ใกล้ๆตัวรถก็กดเข้าไปได้เลยครับหนึ่งครั้ง นะฮะหนึ่งครั้ง ทุกอย่างก็เหมือนกันครับ เหมือนกับตัว PCX ตัวเก่าก็คือเดินหน้าหนึ่งครั้งเปิดเบาะ เปิดเบาะ เดินหน้าอีกหนึ่งครั้ง หน้าปัดพร้อมทำงานพร้อมการสตาร์ทเครื่อง ครับผม ไฟสีฟ้าๆนี่ก็คืออย่างที่เหมือนตัวเก่าทั่วๆไปนะครับ เป็นไฟรูปสัญลักษณ์ของกุญแจถ้าแบตเตอรี่ของรีโมทตัวนี้หมดมันก็จะกระพริบเตือน 5 ครั้งเหมือนกับเรือนไมล์หน้าเรือนไมล์ครับผม อันนี้มาดูว่าใช้งานยังไงนะฮะใช้งานยังไง ปุ่มที่ 1ล็อกรถครับผม มีสัญญาณเตือนเหมือนกันครับ เหมือนของตัวเก่านะฮะจะมีสัญญาณไฟสีรถร้อง ครับรถร้องก็มีเสียงกันขโมยสัญญาณไฟเลี้ยว อะไรออกปกติเหมือนกัน กดหนึ่งครั้ง สัญญาณจะดับลง แต่ไม่ได้ปลดล็อกเหมือนตัวเก่านะฮะ สังเกตได้เลยฮะเนี่ยฮะจะมีไฟกระพริบล็อกเหมือนเดิม จะไม่เหมือนตัวเก่า กันขโมยจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราเดินเข้ามาที่รถแล้วกดปุ่ม ให้พร้อมใช้งานถึงกันขโมยจะตัดออกไปครับผมจะซึ่งจะแตกต่างจากตัวเก่าคราวนี้ มี2ปุ่มแล้วเรียกรถยังไง ปุ่มที่1ถูกไหมฮะล็อก ไฟจะดับไฟดับเสร็จ เดินมาอยากหารถก็กดที่ปุ่มเดิมฮะปุ่มที่ล็อกกันขโมยนี่แหละฮะกด1ครั้ง เห็นไหมฮะ จะมีไฟติดตรงนี้แล้วก็พร้อมไฟหน้าปัด ไฟกระพริบของไฟเลี้ยวเกิดขึ้น ไฟนี้ก็จะติดอยู่เหมือนเดิมครับผม ก็ปลดล็อก ก็จะดับไป จะดับไป ทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกอย่างครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลย ทุกอย่างมีระบบทุกอย่างให้คุณ ทุกอย่างพร้อมระบบแอดรีโมทกันขโมย ทุกอย่างอะไรเข้ามาทักเข้ามาคุยกันได้ครับผมครับผมขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ